รักกันรักกัน ไม่ใช่ไม่รัก
ไม่รักไม่รัก
รักสิ รักกันรักกัน
ไม่รักไม่รัก
รักกัน
ไม่เอา
อุ้ย ติงตองเลย รักกันรักกันรักกัน
เองมาไหม มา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 แล้ว
มามามาแล้ว
มาไปแล้ว
มามาอยู่นี่
มาไปแล้ว
มามาอยู่นี่
ยุ่ง
อุ้ย
ยุ่ง ยุ่งนะยุ่ง
เดี๋ยวจะโดนนะ
ยุ่ง
จะตีเลย
ครับครับ ครับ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  ครับ ไปนอกไปรับไปมา ครับ ครับครับครับ ครับครับ ไป ไปไหม ไป
เบิร์ดกะโหลก
ไม่รับไม่รับ
รักกันรักกัน รักกันรักกันครับ